คือเทคนิคและกลยุทธ์ในการเรียกร้องค่าขาดประโยชน์เนี่ยมันคือผู้มีประสบการณ์เป็นหลัก ฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไปด้วย คือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผม คุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนาย และในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ เคสค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ เคสเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับว่าเป็นรถเบนซ์นะทำไมถึงเรียกร้องได้ 7-8 แสน คือเทคนิคและกลยุทธ์ในการเรียกร้องค่าขาดประโยชน์เนี่ยมันคือผู้มีประสบการณ์เป็นหลัก คืองี้ประสบการณ์หมายความว่าผมเคยไปเดินเรื่องประกันภัยแจ้งข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 มาผมดักหมดเลยประกันภัยจะบอกเลยว่าเคสเนี้ยคุณไม่ได้เป็นคนซ่อมรถเองนะ เคสเนี้ยอู่เป็นคนทำล่าช้าเนื่องจากรถประกันประเภทหนึ่งชนกันเขาน็อกกันเขาไม่เรียกร้องซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลยครับปัญหาพวกนี้มันอยู่ที่ตัวเราว่าเรารู้ทันประกันภัยไหมเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยบังเอิญว่าผู้เสียหายเนี่ยเขารู้จักกับผมมาก่อนแล้วก็เลยมาติดต่อผมตั้งแต่เริ่มต้นก็คือวันที่ชนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมซื้อประกันภัยกับผมนะครับวิธีและการและเทคนิคกลยุทธ์เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาคุยกันต่อไม่อยากออกสื่อมากไม่ดีโอเคนะครับ